ครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว LINE เกมส์เศรษฐีทุกคนกันด้วยนะครับ ก็วันนี้มีอีเวนต์เข้ามาใหม่นะครับ เป็นการ์ดตัวละครนะครับ Evo อะไรอะ Evo เอเร เอเรบอสใช่ไหมอ่า ก็เมื่อสักครู่นะผมได้ทำการ ทำคลิปรีวิวแนะนำไปแล้วนะฮะเดี๋ยวผมตัดสินใจแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะทำตัวใหม่ให้เพื่อนๆได้ดูเลยกันนะฮะสำหรับ อีเวนต์ในครั้งนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ สุ่มหานะฮะสุ่มหา ว่าจะโดนไปที่เท่าไหร่นะครับ ก็คือผมทำ ไอ ดี รองนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันครับ ตอนนี้มีอยู่ สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสามสิบสอง เพชรนะฮะ เราจะมาสุ่มหากันฮะ เดี๋ยวทำทำตัวใหม่ให้เพื่อนๆได้ดูเลยนะฮะ ที่เรียกว่าจะ ทำเอ่อ อนุบิดและเปลี่ยนใจแล้วฮะ เดี๋ยวลองตัวใหม่ๆให้เพื่อนๆได้ดูกันว่ามัน skill มันจะ เป็นยังไงบ้างนะ เดี๋ยวไปหากันเลยฮะ ไปกันเลยครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะฮะ แพ็คสองร้อยนะครับ มังกรทอง มังกรทอง เอ หนึ่ง เอ สอง ขอปิดน้อยๆเลยนะ จี เอ็ม มันอะไรออกยาก เดี๋ยวไปดูก่อน มันมีอะไรออกยาก ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะหาเลย อ๋อ น่าจะเป็นมังกร มังกรแดง เอ หนึ่ง นะครับ น่าจะหายากนะครับ ออกยาก โอเค ไปต่อกันเลยฮะ ว่าจะโดนไปที่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวปิดตัวมาให้เพื่อนๆได้ดูนะฮะ มังกรสี แดง เอ หนึ่ง หายาก จริงๆด้วยนะฮะ ล็อกล็อก อืม เอ สอง มาเยอะมากเลย A บวกเพิ่งมานะฮะ A บวก ยาวๆฮะ ยาวๆ อ่ะ เอ หนึ่ง มาอีกหนึ่งชิ้นนะฮะ ต้องหาสิบชิ้นเลยนะเฮ้ย เพิ่งมาชิ้นเดียวเนี่ยนะ ไม่รู้จะโดนไปที่เท่าไหร่นะ เดี๋ยว คืออยากจะเอามารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ อันนี้ ไอ ดี รองนะครับ A บวกก็ออกยากเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ย เอ หนึ่ง ออกเยอะแท้ สีทองอ่ะ เอ หนึ่ง มาอีกหนึ่งชิ้นฮะ หน่วงหน่วงหน่วง เพชรไปไวจริงๆ A บวกไม่เห็นออกเลย A บวกสาม เออว่ะ เอ้ย นิ่งนิ่งนิ่งอย่านิ่งดิเฮ้ย แต่อยู่หมื่นหกนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันฮะว่าได้อะไรกันบ้าง เอ หนึ่ง ไอ้มังกรสีแดงเพิ่งได้สองชิ้นเองนะฮะ ตอนนี้เกินหมดแล้ว เหลือเนี่ย เหลือ A บวกสามเนี่ย มังกรสีดำเนี่ย ยังไม่ออกเลย มีของแถมไหม น่าจะมี เดี๋ยวไปดูของแถมกันหน่อยฮะ เอ สอง โอ้ย หนึ่งหน่อยดิ โอ้ย หนึ่งสี สีทองดิ ไม่ใช่ เอ้ย สีแดงดิ แดง แดง A บวกสองอะเหลือ A บวกสามยังไม่ออกเลยเนี่ย จะโดนล็อกนะ ไอ ดี ลองเนี่ย นานๆทำทีนะเฮ้ย โชว์หน่อยดิ ปิดแบบ ไม่ถึงหมื่นอะ เดี๋ยวจะได้เอาไปรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกัน มันถ้าให้เทียบกับอนุบิส อนุบิสน่าจะดีกว่านะฮะ แต่ว่าอันนี้ผมอยาก เอามารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกัน นะฮะ ว่ามัน เล่นได้ไหม เดี๋ยวขออนุญาตชาร์จแบบแบบอะไรแล้ว <laughs> แบตสักครู่นะฮะ อ่ะ ต่อฮะ อื้อหือ นิ่งเลย แพ็กการ์ดสองร้อยนี่มันหมดไวจริง แป๊บเดียวนะฮะ A บวกสามนี่ A บวกสามเฮ้ย A หนึ่งก็ยังดี A หนึ่งยังขาดอีกตั้งแปดใบเลยนะ A บวกไอ้มังกรสีแดงอะ สีทองไม่อยากได้แล้วมันเยอะเกินแล้ว อ่ะ ไปต่อฮะเพื่อนๆ ในเมื่อมันไม่ให้เราเราก็จะไปต่อนะฮะ ยาวไปยาวไป เฮ้ย ชิ้นที่สามฮะ A A หนึ่ง มังกรสีแดง A บวกสามมาแล้วหนึ่งชิ้น เฮ้ย มังกรแดงหนึ่งอะออกหน่อยดิ ไม่ปิดนี่ ซวยเลยนะเฮ้ย จะทำให้ เพื่อนๆได้ดูกันสักหน่อย ขอ ปิดน้อยๆหน่อยดิเฮ้ย ที่แรกมีอยู่หมื่นสามนี่จะหมดแล้วนะฮะ หมื่นหนึ่งจะหมดแล้วนะเนี่ย ล็อกจังวะอีไอมังกรแดงหนึ่งอะ เฮ้ย โอ้โห ล็อกจริงอะไรจริงฮะอ่ะสี่ ขาดอีกหกเลยนะเฮ้ยอ่ะห้าขาดอีกห้า ขาดอีกห้า อ่ะขาดอีกสี่ ยาวไปฮะยาวไป เดี๋ยวค่อยเก็บใหม่นะฮะไอดีลอง ขาดมังกรแดงอีกสี่ชิ้นมังกรแดงอีกหนึ่งสี่ชิ้นเร็วๆ เอบวกสามทีนี้ออกมาเพียบเลยทีนี้ เอ้ย เอ หนึ่งอยู่ไหนวะเฮ้ย อ่ะขาดอีกสาม เดี๋ยวไปดูกันก่อนนะฮะว่าได้เท่าไหร่กันแล้ว เจ็ดขาดอีกสามจริงๆด้วยฮะ ขาดอีกสามจริงๆด้วยตอนนี้ A บวกก็ครบหมดแล้ว A บวกครบหมดแล้ว เดี๋ยวไปดูแพ็คแถมก่อนนะว่า จะมี มังกรสีแดง เอ หนึ่ง สักชิ้นไหม จะได้ประหยัดลงหน่อย เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง มังกรแดง เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง มาดิ มาดิ จะได้เอาไปรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกัน มา เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง ก้อนแดง เอ หนึ่ง น่าจะโดนหนักแล้วดูดูจากทรงแล้วฮะ เออสีทองหนึ่งมาทำไมสีแดงนี่เฮ้ย เอ้ย มามา ไว้ บวกไม่เอาเกินแล้วเนี่ยขอ เอ หนึ่ง สีทองเอ้ยสีแดงนี่ สีแดงสีแดง สีแดงวัยรุ่นสีแดงวัยรุ่น ใจร้อนฮะจิ้มรัวๆเลยเนี่ย เดี๋ยวจะได้เอามารีวิวเนาะ เฮ้ย มันจะปิดให้กูไหมเนี่ย โอ้โหมึงออกแต่ เอ หนึ่ง สีทองมึงออกสีแดงหน่อยดิ เอ บวกอีกแล้ว เอ หนึ่ง สีทอง เอ สอง สีทองโอ้ย แถมสักอันดีมันจะได้โล่งเลยโอ้ เอ หนึ่ง สีทองแล้ว สีแดงดิเฮ้ย สีแดงสักชิ้นหนึ่ง อือหือ เอหนึ่งสีทองมันออกดีจริง สีทองสีแดงมึงเอาสองมาทำไมมึงเอาหนึ่งมาดิเฮ้ย ไอจี้อ้วยหัวเข็ม อืม หมดไปแล้วหมื่น หมื่นสองกว่านะฮะหมื่นสองกว่านะยังไม่ปิดเลยนะเนี่ย เอาอีกแล้วมึงเหลือให้กูทำจี้หน่อยดิเฮ้ย จี เอ็ม ไอจี้อ้วยหัวเข็ม อือหือ อ่ะอีกสองชิ้นนะอีกสองชิ้น มีไหม มีไหมไม่มี เอ หนึ่ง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  สีแดง เอ หนึ่ง สีแดง เอ หนึ่ง สีแดงโอ้ยเหลืออยู่เก้าพันแล้วเนี่ย มันมันจะปิดอยู่แหละแต่ว่ามันคงคือมันจะโดนเยอะไงประเด็นอ่ะเอ้ย มาดิ เอ หนึ่ง สีแดง ดึงเชงอยู่นั่นแหละน่าจะโดนเยอะอยู่ฮะดูจากทรงแล้ว เฮ้ย ดึงเชงกูจังวะเนี่ย อือหือ สองหมื่นไม่ปิดให้มันรู้ไปดิเฮ้ย อ่ะ นิ่งจริงเฮ้ย นิ่งจริงเฮ้ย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  โดนแล้วกูโดนแล้วโดนแล้วเหลืออยู่หกพันเก้าแล้วบักสะเด รับทีเดียวเลยฮะไม่ลุ้นแล้วแม่งช้าเกิน มาดิ แม่งมีอยู่สองหมื่นกว่ายังไม่ปิดเนี่ยมึงบ้าปะเนี่ย ล็อกได้ล็อกดีไอ้จี้เว้ยหัวเข็ม เดี๋ยวมาดูของแถมอะมันจะได้ไหมสักชิ้นอะ ขาดแค่สองชิ้นหนึ่งรออะไรวะ หนึ่ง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 มีไหมหนึ่ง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 โอ้โหไอ้เวนเอ้ย ออกยากจริงว่ะไอ้ สีทองหนึ่งเนี่ย ดูดิไปสรุปหน่อยนึงฮะ ขาดอีกสองชิ้นเองโอ้โห ดึงเชงอยู่นั่นแหละ เฮ้ยเหลือให้กูทำจี้หน่อยเฮ้ย เหลือให้กูทำจี้หน่อยเฮ้ยมึงจะเอาหมดสองหมื่นเลยเลยเฮ้ย อิสดี เฮ้ย นิ่งเกินไปเลยเฮ้ย เฮ้ยเอหนึ่งขาดอีกสองใบเนี่ยโหดึงเชงไปหลายพันแล้วเนี่ย อ่ะอีกชิ้นเดียวฮะ อีกชิ้นเดียว เฮ้ย ดึงเชงนะวะ มึงดึงเชงแท้วะ โอเคฮะ ปิดเรียบร้อยฮะ โดนไปประมาณ โอ้ หนักเลยนะเนี่ย เกือบสองหมื่นน่ะ หมื่นเก้าฮะ โดนไปประมาณหมื่นเก้า อือ ใช่ไหม จริงๆด้วย เดี๋ยวขออนุญาตคิดเลขนิดนึงแป๊บหนึ่งฮะ โอ้โห สุดจริงฮะ อีเวนต์นี้ ปอมึงเอ้ย ดึงเชงอยู่นั่นแหละ เอ เอหนึ่งอะ สีทอง ไอ้สีแดงอะ ทีแรกมีเท่าไหร่ มีสองหมื่น สองหมื่นสามพันใช่ไหม เฮ้ย ไม่ใช่ สองหมื่นหนึ่งพันหรือเปล่า อ๋อ ที่แรกมีสองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยอ่ะ ตีกลมๆหนึ่ง สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยนะฮะ ลบสี่เก้า ห้าสอง โดนไปหมื่นหกนะฮะ สำหรับตัวละครตัวนี้ฮะ โดนไปหนึ่งหมื่นหกพัน เหยียดเค เดี๋ยวแลกมาเลยฮะ โดนไปหนึ่งหมื่นหกพันนะครับ แบบจุกๆกันเลยทีเดียว อ่ะ อีกหนึ่งใบ โอเคฮะ เดี๋ยวเลือกเป็นตัวใหม่เลยนะฮะ Evo Erebos นะฮะ เดี๋ยวจะได้เอามารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ จริงๆอยากได้ Anubis อะแต่ว่า อยากทำให้เพื่อนๆได้ดูกันนะฮะ โอเคฮะ รับมาเลย อยู่ในวะ อ่ะ อยู่นี่ฮะ ติดตั้งไป เฮ้ย ไม่ใช่ดิ เกตตัวละครนี้หนักจริงฮะ หนักจริง เนี่ยฮะ ใครที่บอกว่าเจาะรูยังไงนะครับ เจาะรูการ์ดนี่แหละ พยายามใช้ใช้ไซส์อะไร ใช้ตัว S บวกนะฮะ มันจะเจาะรูได้ อ้าว ชิบหายแล้ว สามสิบเลย กะว่าจะเหลือยี่สิบเก้า โอ้โห เรียบร้อยแล้วฮะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวไป <laughs> โอ้ ตายเลย โอเคฮะ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวคลิปรีวิวเดี๋ยวเอามาให้เพื่อนๆได้ดูอีกทีนึงนะครับ ก็โอเคฮะ ถ้าเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้ก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่อง โอ เอ็น Channel ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวยังไงรีวิว ตอนเล่นเดี๋ยวลงให้เพื่อนๆได้ดูอีกทีนะฮะ โอเคครับ สวัสดีครับผม